มาตามคำขอครับอ่ะใครขอเรื่องการทำจำนวนกวักไว้เนาะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องสายพันธุ์กวักนะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีการเคยขยายพันธุ์แล้วทำจำนวนไว้ก็ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะสำหรับสายกวักด่างพวกนี้เนาะมันมีทริคเล็กๆน้อยๆที่จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันที่เวลาเลือกใบหรือว่าดูว่าเฮ้ยกิ่งเนี้ยสภาพด่างแบบนี้ควรจะหั่นแบบไหนเพื่อที่เราจะได้ความด่างที่ดีมีโอกาสได้มีความน่าจะเป็นที่จะได้ความด่างดีหรือว่าต้นที่สวยออกมาเนาะอ่ะมาดูกันครับวิธีการดูของผมจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับซึ่งอาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันเป็นเพียงความน่าจะเป็นของการไล่ตาด่างไม้แต่ละประเภทจากจากที่เคยทำมาอ่ะในสายพันธุ์กวักนะครับจากที่เห็นเนาะเขาจะเกิดจากหัวที่ถูกสร้างจากได้ในส่วนของใบที่ถูกตัดเนาะถ้าเราเวลาสังเกตนะครับถ้าเกิดใบกวักอะบางทีในกิ่งเนี่ยเขาจะมีฝั่งที่ด่างจัดฝั่งที่ด่างสเตียดีฝั่งที่ด่างสวย วิธีการเอาประโยชน์จากการด่างเนี่ยมาใช้อ่ะวิธีการเลือกจะตัดตำแหน่งตรงไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายแอดมินแอดมินพอจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ไหม
อืมสงสัยเหมือนกัน เข้าใจ get อยู่บ้าง get อยู่บ้าง
อ่า โอเคอ่ะเรามาดูต้นนี้ครับเราวิเคราะห์สภาพเนาะตัวนี้เป็นอ่ากวักที่ผมเพิ่งรับเข้ามาใหม่เนาะมาดูมาหั่นทำจำนวนดูว่าความกลายความอ่านิ่งของเขาเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูลุ้นต้นนี้ไปด้วยกันแล้วตัวนี้ก็เป็นไม้ที่สวยตัวที่รอดูการเจริญเติบโตเขาไปด้วยกันนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าฝั่งเนี้ยด่างสเตียดีเลย
อ่าขอชมหน่อยค่ะ
อ่าเห็นไหมฝั่งเนี้ยด่างสเตียดีดีมีมีพื้นที่สังเคราะห์แสงได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ด่างจัด
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าด่างสี
อ่า อ่าด่างสีเอาเหมือนออกส้มๆเนาะ
สีออกส้มๆอ่าถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสังเคราะห์แสงสีดำๆอ่า
ใช่ตัวนี้จะสังเคราะห์แสงได้ได้ดีนะครับสองใบฝั่งนี้ก็คือถ้าเราเลือกตัดเนี่ย หลายคนน่ะถ้าตัดเป็นตัดที่ข้อข้อข้อต้นไว้แล้วให้เขาเกิดที่ตัวก้านนึกออกไหมครับก็เท่ากับว่าเราจะต้องอ่าอ้างอิงความด่างจากของทั้งฟอร์ม
อืม
อ่านึกออกไหมครับเวลาเราตัดที่ข้อเนี่ยก็คือเวลาเขาสร้างหัวเขาจะสร้างจากก้าน เพราะ
สร้างจากก้าน
ใช่เพราะถ้าต้นเนี้ยอ่าเป็นสมมติเป็นฝั่งหนึ่งด่างฝั่งหนึ่งฮาร์ฟไอ้ฝั่งหนึ่งเผือก หัวที่ถูกสร้างออกมาเนี่ยมีโอกาสที่ครึ่งหนึ่งจะเป็นเผือกครึ่งหนึ่งจะเป็นส่วนด่าง เวลาเขาแทงเนี่ยมันถ้าแทงทางทางฝั่งเผือกเนี่ยก็โอกาสที่จะเผือกสูงอ่าหรือถ้าแทงทางฝั่งด่างเนี่ยก็มีก็เป็นโอกาสด่างได้เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราเราเลือกให้ดีเนี่ย
อืม
อ่าสมมติเวลาอย่างฝั่งฝั่งที่เป็นฝั่งด่างเนี่ย ถ้าเราตัดเฉพาะในส่วนของของใบออกมาเนี่ยเราก็จะได้อ่าความด่างสเตียของใบนี้
ความน่าจะเป็น
อ่าความน่าจะเป็นที่จะเป็นด่างสเตียของใบนี้แต่ถ้าเราตัดติดก้านมาเนี่ย การความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะกลายเป็นของทั้งต้น
อ๋อ
อ่าเข้าใจไหมเพราะต้นที่ส่งขึ้นไปแล้วก็อ่าเป็นเป็นแนวตัดของส่วนด่างที่ถูกตัดออกมาเนี่ยมันจะมันจะเป็นความน่าจะเป็นของทั้งต้นละคือฝั่งขวาก็คือด่างจัดฝั่งซ้ายก็คืออ่าเป็นด่างสเตีย
อ่า
อ่าเนื้อไว้หรือหรือเขียวกับเผือกอ่าถ้าถ้าเป็นแล้วแต่ถ้าต้นเป็นเขียวกับเผือก
อืม
ฝั่งซ้ายของขวาเนาะของกวักเนาะอ่าเพราะฉะนั้นต้นเนี้ยอย่างเวลาผมจะตัดเนี่ยผมอ่ะผมเริ่มทำให้ดูเลยดีกว่าอ่า
อืม เริ่มเลยนะคะมา
อ่ะเนาะคราวนี้เราจะเริ่มตัดเลยเนาะอย่างใบแรกเนี่ยครับตัวนี้เป็นใบที่ด่างสเตียดีเนาะผมจะตัดจากที่ก้าน ที่ก้านของใบ
อ๋อใบสเตียดี
อ่า โทษทีอ่านะที่ก้านใบนะครับไม่ใช่ที่ก้านต้นเนาะก้านใบเพราะว่าอ่าเดี๋ยวผมตัดออกมาก่อนปึ๊บ ที่มาชำเนาะ
อ่าเดี๋ยวขอชมด้วยนะคะ
อ่ะ
อ่าอย่างนี้เลย
โอเค
เดี๋ยวขอชมหน่อย
เพราะว่าจริงๆแล้วก้านเนี่ยเป็นตัวส่งความเชื้อด่างที่เป็นสเตียมาทั้งของใบนี้เนาะอ่าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะได้หัวที่สเตียทั้งหัว
โห ของใบนี้ สวย อ่าให้เราได้ลุ้นได้เยอะ
สวยมีโอกาสแตกตาด่างได้ดีขึ้นอ่ะโอเคเนาะผมวางก่อนหนึ่งใบ ใบนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นด่างจัดซึ่งบางทีอาจจะเกิดอ่าถ้าเราตัดที่ก้านเนี่ย
อืม
ความด่างจัดพวกนี้อาจจะทำให้เกิดไม้เผือกได้
เออ
อ่านึกออกไหมครับมีโอกาสไม้เผือกได้สูงซึ่งเชื้อตัวเนี้ยเขามีเขามีไปที่ด่างอยู่แล้วแต่
นึกออก เท่ากับว่าหนิงแทรกนิดหนึ่ง
อืม
เวลาเราเห็นในตลาดที่มีคนขายใบเดียวแล้วแบบโหด่างสวยมากสวยร้าวรานมากอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ ใช่
ความเสี่ยงก็ตามมาเช่นกัน
ใช่
อุ้ยอย่างนี้มันก็คล้ายๆกับการที่เราเลือกไม้ด่างที่มันด่างจัดๆและโอกาสเผือกก็สูงที่หน่อ
ใช่แต่
ก็ใกล้เคียงถูกปะ
แต่แต่ต้องต้องดูก่อนนะครับจริงๆมันมันมันด่างจัดบางทีเราอาจจะไม่ได้ความด่างของใบนั้นก็ได้เราอาจจะไปได้ความด่างของฟอร์มต้นทั้งก้านเพราะว่าเขาตัดติดติดก้านมานึกออกไหม
อ่า
อ่า ตอนเนี้ย
อ่ะ
อันเนี้ยผมต้องอันเนี้ยดูด่างจัดไปมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
อ่า
ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเผือกสูง
ในหัวใช่ไหมอืมเข้าใจ
เวลาในหัวใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะตัดติดก้านไปเพราะว่าก้านด้านนี้สเตียด้านนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอ่าโอกาสพื้นที่เขียวเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละพื้น
อืม
ทั้งพื้นที่ด่างเนี่ยเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อ่านึกออกไหมโอกาสที่จะทำให้เราได้ต้นสวยเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะตัดติดก้าน
อืม อ๋อเพื่อใช้ประโยชน์จากก้านใหญ่ก้านหลักเลยอ๋
ก้านก้าน ก้านใหญ่ใช่
อเดี๋ยวขอชมค่ะอ๋อเข้าใจแล้วคือเราไว้ใจตัวด่างจัดนี้ไม่ได้
อ่า ใช่ ใช่เพราะตัวเนี้ยใบเนี้ยจะได้ประโยชน์อ่าจะได้ความด่าง เวลาเขาสร้างหัวเนี่ยจะได้ความด่างของฟอร์มต้น
อืม
อ่าเพราะเราตัดที่ก้านเนาะ เป็นความน่าจะเป็นนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไม้ด่างเวลาไล่ตามันเป็นความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นเนาะ
ใช่
สุดท้ายซึ่งเขาจะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
โอ้โหแล้วก้านเขาก็แบบชั้น
เชื้อ
layer สั้นมากตัดยากนะคะ
ใช่ อ่ะโอเคเห็นไหม
อ๋อ
เขาจะมีพื้นที่ด่างที่เป็นด้านเนี้ยที่ด่างจัดเป็นสีชมพูส้มๆนะ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ส่วนนี้เป็นด่างสเตียเป็นเนื้อขึ้นไปเห็นไหม
เออเห็น
อ่าเวลาเขาสร้างหัวเนี่ยพื้นที่การด่างเขาจะเขาจะมีความผสมผสานระหว่างเขียวกับกับ
อ่าฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีความฝั่งด้านเนี้ยก็จะมีความออกเผือกได้
ด่าง อ่า ใช่ถ้า
อ๋อ
ถ้าเราตัดตรงนี้ ความเผือกขึ้นไปเยอะเห็นไหมถ้าเราตัดตรงนี้อ่าตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นหัวเผือกมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
เข้าใจ อ่าหนิงขอเน้นใบให้พี่ๆเขาดูอีกสักนิดหนึ่ง
โอเค
อ๋อ พี่เก้กัดตัดที่ก้านหลัก
ใช่
ไม่ใช่ว่าตัดที่ก้านใบนะทุกคน
ใช่ครับ
ก้านหลักนะ
อ่าการหลักนะเพราะ
ตัวขามันนะขาหลักอ่ะ
ใช่
เข้าใจ
อ่าโอเค
โอ
เวลาเว้ลาเราซื้อซื้อกวักใบสวยนะแต่ถ้าฝั่งนี้เผือกเนี่ยเวลาเขาตัดติดทั้งก้านมาเนี่ยอ่าโอกาสที่หัวเนี้ยจะออกมาครึ่งเผือกครึ่งด่างมีสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ความความด่างของใบนี้จริงๆเอาต้องเอาแค่ส่วนก้านตรงเนี้ยให้เขาสร้างหัวนึกออกไหมอ่าถ้าอยากได้ความด่างในเปอร์เซ็นต์ขนาดเนี้ย
เออ อืม เข้าใจ
อ่าโอเคอ่าโอเคอันนี้อันนี้
โอ้ลึกซึ้ง อันนี้ต้องบอกเป็นบอกกับพี่ๆนะคะ
อ่า
ว่าจากประสบการณ์นะ มันอาจจะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่จากที่ทำเนาะ ใช่เป็น
นะคะ แนวปฏิบัตินะคะ
ใช่ครับอ่ะ
อ่ะ
โอเคเห็นไหมอันนี้เป็นด่างสเตียเนี่ยถ้าเราเห็นดีๆเนี่ยเราถ้าเราใครสังเกตดีๆตรงเนี้ยเห็นไหมความเผือกความเผือก
โหดูระดับก้านเลยเหรอจ๊ะ
อ่า อันเนี้ยความความด่างอ่า
เอาดึงใบนี้ออกได้ไหมเนี่ยเส้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะเส้นนี้ใช่ไหมอ่าโอเค
<laughs> อ่ะ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยความเผือกเห็นไหมถ้าหัวอยู่แทงแทงหัวฝั่งนี้เผือกแน่ๆ
อ๋อ
แทงหัวฝั่งนี้ด่างอ่าโอเค
เออ โหดูระดับก้านเลยนะเขาเรียกว่าขาแล้วกันอันเนี้ยเขาเรียกว่าขา
พอ อ่ะโอเค อันนี้ อ่าเป็นขาโอเคเนาะขาเนาะตัวเนี้ยผมจะตัดตัวนี้ตัดที่ก้านเหมือนเดิมชำชำไอ้ไอ้ที่นะก้านใบไม่ใช่ก้านก้านก้านต้นนะ
อืม อันเนี้ยตัดที่ก้านใบไม่ใช่ขา
ใช่
ไม่ใช่ตัดที่ขา อ่ะเดี๋ยวขอโฟกัสให้พี่เขาดูอีกรอบได้
อ่า
โอ้ยต้องมานั่งวิเคราะห์กันเบอร์นี้เลยนะ
อ่าโอเค
อ่ะ หมายถึงแนวพี่เกนะคะคนอื่นเขาก็คงตัด
ครับ
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
อ่า
ว่าไปใบนี้ก็คือสะเก็ดไปเรื่อยเลยนะเนี่ย เนี่ยเผลอๆทำลูกดีนะเนี่ย อ่ะ
โอเคอันนี้เหมือนกันตอนนี้ผมจะปล่อยไว้อ่าไว้ให้เขาเลี้ยงแล้วกันเนาะสักสามใบก็พอไหมเพื่อ
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือพี่เกจะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เป็นเอ่ออินทรีย์สารสูงๆเพื่อทำหัวได้ดีไหม
ใช่ ก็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 เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่แล้วครับตัวนี้เนาะอ่า
อ่า
แต่ตอนเนี้ยผมอาจจะยังไม่ยุ่งก่อนให้เขาเกิดก่อนกำลังคิดอยู่ว่าใบนี้จะเอาไว้เลี้ยงแค่จะพอไหมได้ได้อยู่ไม่เป็นไร
พอไหมพี่เก
เขามีเขามีหัวอยู่แล้ว
อ๋อได้สิได้สิ
ไป โอเคเพราะฉะนั้นใบนี้
เดี๋ยวก่อน
ผมอ่า
แทรกนิดนึงการวิเคราะห์ของพี่เกคือ
อ่า
มันเกิดจากขาใบเนี้ยทั้งกิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยจากจากแหล่งที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ
ใช่ จากอ่าก้านใหญ่
เขามีหัวมาแล้วนะคะ อันนี้เราต้องวิเคราะห์แบบนี้ด้วย
ใช่
เพราะว่าพอมีหัวแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะแทงหน่อมันง่าย
ใช่
แต่ถ้าอยู่ดีๆตัดสดมาเลย
ใช่
แล้วเราทิ้งใบเนี้ยใบใบเดียวอ่ะ
โอกาสที่จะจะจะเน่าเข้าสังเคราะห์แสงต่อไม่ได้ก็สูงนะ
ก็สูงนะก็สูงนะอ่ะมันวิเคราะห์กันแบบนี้เนาะอ่ะโอเค
อ่า โอเคอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ที่ผมตัดได้เพราะว่าผมรู้ว่ามีหัวมาอยู่แล้วนะครับหัวมาพอประมาณสม
เออ พอประมาณเลยแหละ
อ่าเนาะอ่าโอเคเช็คเพื่อความชัวร์อีกทีไหม
อ่ะได
อ่าเช็คเพื่อค้วามชัวร์อีกทีอ่าโอเคนี่เห็นไหมอ้าวเหมือนมีตาใช่ไหมยังยังมองไม่เห็น อ่าโอเค
มีหัวไหมเอาเอาขึ้นมาดูได้ไหม
ขึ้นมาดูได้ไหม
ขึ้นมาดูก็ได้นี่
โอเคอ่ะโอเค
กวักนี่เขาค่อนข้างทนทานนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ เอาตรงๆก็คือ เป็นไม้ด่างชนิดหนึ่งที่เลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ
อ่าโอ
อันนี้คือง่ายมากค่ะ
ง่ายมาอ่าโอเคมีอยู่อ่ะผมไม่ยุ่งแล้วกันเพราะว่าอันนี้ผมผมก็กะจะไม่ลื่นเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าพี่เขาเพิ่งเปลี่ยนวัสดุมา
เออ
โอเคเนาะอ่ะโอเคตอนนี้ผมจะไม่ใช้ประโยชน์จากก้านเนาะเพราะก้านเขาเหมือนว่าด่างจัดเห็นไหมครึ่งหนึ่งซึ่งผมมีโอกาสจะได้อ่าอ่าหัวเผือกสูงมากถ้าผมใช้ผมตัดชำที่ก้านเพราะฉะนั้นผมก็จะตัดใบนี้สเตียดีเห็นไหม
อื ม อ่าเข้าใจ อ่า
ผมจะตัดชำที่
มันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะ
ใบ
คลิปนี้เพราะว่าพี่เก้มาทำที่
อ่า
ในอาคารนี้ไฟไม่มีเลยนะคะเออ
โอเคผมอันนี้ผมจะตัดชำที่ใบนะอ่าโอเค
อ่า ขอชม ให้เห็นชัดๆค่ะ นี่หลังใบ
อ่าโอเคเห็นไหม
อันนี้หน้าใบเห็นไหมคะ นี่
โอเค
มีกระจายเต็มไปหมดเลย พี่เก้เลือกตัดที่ก้านของใบไม่ใช่ขามันนะคะ
อ่าใช่
อ่ะ
โอเคเนาะ โอเคอันเนี้ย ตัดที่ก้านเขาเรียกก้านก้านหลัก
เขาเรียกว่าขา
ขาใช่ไหม <laughs> โอเค
ใช้คำว่าขาก็ได้ เขาเรียกกันมาเราก็เรียกตามเข้าไป
อ่า โอเคเนาะ
อืม จริงๆก็คือก้านหลักนั่นแหละ
อ่ะ อันนี้ด่างสเตียดีมีมีเชื้อดีซึ่งจะทำให้มีโอกาสได้หัวด่างสเตียดีตัดที่ก้านใบครับ
เออ อ่า โอเค ถ้าเรามีความสุ่มเสี่ยง ดูรู้สึกว่าใบนี้มันมันด่างเกิน
อ่าเนาะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัดขาเข้ามาสักหน่อย
ใช่
นะ อ่า เพื่อเอาพลังงานสร้างหัวให้มันมีโอกาส
ของ ใช่
อ่า โอเค นี่คือเทคนิคของพี่เก้อ่ะ
เนาะโอเควิธีเป็นเป็นวิธีการวิเคราะห์ไม้การไล่ตาด่างของไม้กลุ่มนี้แล้วกันเนาะอ่ะที่จากประสบการณ์ที่มีหนึ่งอ่าอาจจะไม่ได้มากแต่ก็ที่ทำมาก็ได้ผลดีอยู่ <laughs> โอเคครับผมอ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์
อ่า แค่นี้เลย
อันนี้ไปเลี้ยงต่อเนาะเพราะว่ามีหัวรอหัวได้เลย
อ๋อ อย่างนี้เราก็รอแค่ตัวหน่อใหม่ที่แทงมาจากหัวจบเลยให้นี่สังเคราะห์แสง
อ่า ใช่ครับ
อาจจะซอกสังเคราะห์แสงไม่ได้มาก แต่แน่นอนเขามีหัวแล้วก็ไม่กังวลมาก
อ่ะ ได้
อ่า แล้วก็มีพลังงานจากขาเขาด้วย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมชำเลย
อ่า โอเค
ง่ายๆ โอเค